โรงเรียนอนุบาลหัวฝาย เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียน สามร้อยห้าสิบสี่ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบสี่ คน บริหารงานโดยนางนฤมล พันลุตัน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหัวฝาย ขอนำเสนอผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการศึกษา สี่ ด้าน ดังนี้ การบริหารจัดการด้านงานวิชาการ ผู้อำนวยการสถานศึกษาสร้างความเข้าใจในกระบวนการเปลี่ยนแปลงจากหลักสูตรแกนกลางไปยังการจัดการศึกษาเชิงรุก ให้คณะครูวิเคราะห์หลักสูตรของสถานศึกษา หลักสูตรรายวิชาของตนเอง เพื่อนำมาจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้น Active Learning ให้มากขึ้น โดยนำรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นกระบวนการคิด รูปแบบ Thinking School มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนของครูด้วย ครูวิเคราะห์สาระการเรียนรู้จัดทำกำหนดการสอน แผนการจัดการเรียนรู้ ครบทุกรายวิชา โดยมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการใช้สื่อ ด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีการจัดทำบันทึกผลหลังสอน บันทึกการใช้สื่อ และใช้เครื่องมือสำหรับประเมินผลหลังการสอน ครูมีการนำผลการจัดการเรียนการสอนมาปรึกษาหารือกับครูผู้สอนชั้นอื่นๆ เพื่อปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของการจัดประชุมประจำสัปดาห์ หรือ พี แอล ซี ผู้บริหารและครูฝ่ายวิชาการมีการออกนิเทศ ติดตามการจัดการเรียนการสอนของครู โดยใช้แบบประเมินการนิเทศ ตามแบบบันทึกการนิเทศภายในของโรงเรียน การบริหารจัดการด้านงานบริหารงบประมาณ ทางโรงเรียนอนุบาลหัวฝาย มีการบริหารงานกลุ่มบริหารงบประมาณ เป็นภารกิจสำคัญที่มุ่งส่งเสริมให้สามารถปฏิบัติงาน เพื่อตอบสนองภารกิจของโรงเรียน มุ่งเน้นความเป็นอิสระในการบริหารจัดการ โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีความคล่องตัว อิสระภายใต้กฎหมาย ระเบียบ เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ส่งผลให้ได้รับรางวัลโรงเรียนที่มีผลการประเมินการปฏิบัติงานด้านการเงิน การบัญชีอยู่ในระดับดี จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขตหนึ่ง ด้านบริหารงานบุคคล มีระบบการบริหารด้านบุคคล จัดบุคลากรได้อย่างเหมาะสมกับความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงาน มีการส่งเสริมพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม มีการจัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงานของบุคลากรแต่ละฝ่ายอย่างชัดเจน มีการประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาบุคลากร และมีการจัดสวัสดิการให้กับบุคลากร เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ผู้บริหารสถานศึกษา มีความมุ่งมั่นศรัทธาปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม การกระจายอำนาจ ยึดหลักธรรมาภิบาล มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ครูผู้สอนมีความมุ่งมั่นศรัทธา และประพฤติเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำความดี และมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำงาน มีความเป็นกัลยาณมิตรกับเพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดการเรียนการสอน มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และมีการจัดทำบันทึกข้อตกลง ประเด็นท้าทายตามระดับการปฏิบัติที่คาดหวัง ตามตำแหน่งและวิทยาฐานะ การบริหารจัดการด้านงานบริหารงานทั่วไป มีการบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศ เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดการเรียนการสอน ด้านอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมและบรรยากาศในห้องเรียน มีการจัดบรรยากาศในห้องเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่พร้อมใช้งานอย่างสม่ำเสมอ มีการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้และสิ่งแวดล้อมต่างๆ ด้านการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดหาทุนการศึกษาเพื่อช่วยเหลืออย่างครอบคลุม มีกิจกรรมเยี่ยมบ้านครบทุกคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแผนงานป้องกันยาเสพติด กิจกรรมดูแลส่งเสริมสุขภาพ มีการส่งเสริมพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม และประชาธิปไตยในโรงเรียน มีกิจกรรมสภานักเรียนเพื่อจำลองสถานการณ์ให้นักเรียนได้ร่วมเลือกตั้งสภานักเรียน มีกิจกรรมอบรมคุณธรรม สวดมนต์ประจำสัปดาห์ เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนอนุบาลหัวฝายมีความสัมพันธ์กับชุมชน มีการส่งเสริมสนับสนุนสร้างความร่วมมือระหว่างชุมชน และภาคีเครือข่ายทางการศึกษา สนับสนุนการบริหารงานแบบ บวร บ้าน วัด โรงเรียน เพื่อวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาร่วมกัน ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ รายการการสร้างเว็บเพจ และการแข่งขันทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง รางวัล ไอ คิว เอ Award จากสพท รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบหก ระดับดีเด่น รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับยอดเยี่ยม รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข จะเห็นได้ว่าทางโรงเรียนมีการบริหารงานที่ชัดเจนเป็นรูปธรรม ซึ่งเราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ และจะพัฒนาต่อไป ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านมาณที่นี้ สวัสดีค่ะ